ทิ้งงานทิ้งเงินเรียนหมอ เกรซ กาญจน์เกล้า ไม่คิดว่าจะทำได้สอบผ่านแล้วค่ะ เกรซ กาญจน์เกล้าทิ้งงานทิ้งเงินมุ่งเรียนต่อทางด้าน แอนตี้เอจิ้ง ในวันนี้เธอสอบผ่านทุกวิชาแล้ว ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะทำได้ นักแสดงสาวอารมณ์ดีเกรซ กาญจน์เกล้า หลังจากที่เจ้าตัวยอมทิ้งงานทิ้งเงินทิ้งโอกาสหลายอย่าง เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนในด้านชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ และในวันนี้เธอก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สอบผ่านเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตัวเธอเองนั้น ไม่คิดว่าจะทำได้ โดยสาวเกรซ กาญจน์เกล้าได้เขียนบอกเล่าอย่างภูมิใจในตัวเอง ร้องไห้ออกมาให้โลกรู้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้ให้รางวัลกับความตั้งใจที่เราทุ่มเท มันอาจเป็นเรื่องเล็กสำหรับใคร แต่มันเป็นความภูมิใจของคนที่เปลี่ยนแปลงตนเองแบบสุดโต่งได้ฉันกำลังเรียนหมออยู่ และก็นั่งเรียนกับหมอจริงๆ หลายเดือนที่ผ่านมาการเรียนและการสอบ มันแลกด้วยอะไรหลายอย่าง ฉันทิ้งงานทิ้งเงิน ทิ้งคนรอบข้าง ทิ้งอิสระและโอกาสไปไม่น้อย เพราะสิ่งเราทุกคนมีค่าเท่ากันคือเวลา และในเมื่อมันคืออะไรที่เรารักเราก็จะอยากทำมันตลอดเวลา หรือแค่รอเวลาเท่านั้น แต่คนเราไม่มีคำว่าพร้อมหรอก ฉันจึงตัดสินใจลุยทั้งที่ยังแบกอะไรเยอะแยะล้านโปรเจกต์ ที่ความรู้พื้นฐานวิทย์ฉันมันเป็นศูนย์ พอมาเริ่มเรียนจริงน้ำตาไหล มันยากมาก เรียนลึกมากและเยอะมากๆ แบบที่หมอยังบอกว่ายาก ในตอนนี้ฉันก็เริ่มกลัวว่าตนเองจะทำไม่สำเร็จ คิดวนหลายรอบและรอบต่อไป หรือพอแค่นี้ แต่ในวันนี้ผลของมันคือฉันทำได้แล้วและเอาชนะความกลัวในใจตัวเอง เลยอยากเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่กำลังสู้อยู่ หรือกำลังลังเลว่าเราจะไปทางไหน เลือกค่ะปักธงให้ชัดเจนแล้วก็ลุยไปให้สุด เอาม้วนเดียวจบไม่มีการกระทำใดที่เราทุ่มเททำลงไปแล้วเสียเปล่า พูดมายืดยาวสุดท้ายก็ขอบคุณการเรียน ที่ทำให้ฉันได้ค้นพบตนเองอีกมุมหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะสามารถทำได้ คงไม่มีที่ไหนจะให้วิชาความรู้แน่นและลึก รู้จริงเท่านี้ที่นี่แล้ว ขอบคุณอาจารย์ทุกคนจากใจ แต่แน่นอนทุกอย่างต้องแลกค่ะ ฉันเชื่อเหลือเกินว่ามันจะคุ้มอย่างที่สุดเพื่อเป็นเราเป็นเกรซ กาญจน์เกล้าที่ดีและเก่งขึ้นในทุกวัน สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์จากสิ่งที่ร่ำเรียนมา มาย่อยง่ายๆในสไตล์ ทำให้ทุกคนได้นำมา balance ในชีวิตกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเกรซด้วยค่ะ